โอ้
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 นับเลยครับโดนนะฮะ
โดนครับ โอ้ย แม่ โอ้โห เอาละ
แข้งขวาเอาโดนขึ้นเหมือนกันนะแต่ก็เป็นคนโดน
อ้าวโดนแล้ว โดน โดนแล้วคุณลุง
ต่างฝ่ายต่างโดนเลยครับอย่างนี้นะ ก็เต่ามามาสิมาสิครับเออ
เขาต่อยเป็นด้วยนะ ต่อยเป็นด้วยนะ
โอ้โหมา ใครใครจะโดนนะ ใครจะมีโอกาส
โอ้โห
สกอร์ต่ำหรือเปล่าครับลูกชกแบบนี้นะเอามาสิมาสิมาแลกกันสิครับมาแลกกันสิครับ
เพชรมงเพชรมงคลก็แลกนะคุณลุงนะเพชรมงคลก็แลกไม่กลัวนะครับ
โอ้โห
โอ้
ท้าชนเลยครับเปิดหน้าท้าชนมาจากนั้นก็เป็นคนมาสิอ่าก็เต่าเริ่มแรงขึ้นมานะฮะ ฮุกซ้ายเอาโดนเข่าโดนเข่าขวาแข้งขวามา ซ้ายของกอเต่านะ นี่เก่งมากขวาจิ้มด้วยซ้ายปัดซ้ายต่อยขวาครับกอเต่าต่อยซ้ายเพชรคนเงื้อมาแทงเข่าขวาครับ เสียบเข่าขวากอเต่าเพชรคนต่อยหมัดขวา อ่า
อ้าว
เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่ครับแบบนี้ท่านผู้ชมนะคนมาผมไปคุณมาผมไป
โอ้โห ให้อยู่ให้อยู่ครับ
อ่า
ให้อยู่แม่จังหวะ
มีคำมีคำถามนะครับ
ต่างฝ่ายต่างโดนคุณลูกต่างฝ่ายต่างโดนนะแบบนี้
มีคำถามแล้วแบบนี้ มีคำถามแล้ว ถ้ากดไม่ลงนี่ ถ้ากดไม่ลงอะไรจะเกิดขึ้นครับ โอ้โหมาสิ มาเลยครับ
ศอกแรกศอกศอกแรกศอกครับแลกกันแล้วครับใครอยู่ใครไปเดี๋ยวรู้ครับเวลายังเหลือเยอะครับยังเหลือตั้งสองยก
ของของชอบของชอบเขาทั้งคู่เลยครับ
โอ้โห โอ
แลกอย่างนี้ข้องชอบเขาทั้งคู่เลยครับ ใครที่เป็นโรคหัวใจครับเอาผ้าปิดตาไว้ก่อนนะฮะเอาผ้าปิดตาไว้ก่อน
ยอดอยู่ ฟังเสียงเราก็ได้
มา มาสิมาสิครับ มาใส่กันแล้วครับ โอ้โห มันโกรธกันมาจากไหนนะ
โอ้โกรธเมื่อสักครู่
เขาโกรธกันมาจากไหน
โกรธช็อตเมื่อยกที่สอง
อือหือ
โกรธกันแล้วครับตอนนี้โกรธกันจริงครับตอนนี้
นะ
ให้หมดยุ่งให้เติมน้ำมันมาไม่พอยุ่ง
ซ้ายไปครับ ขวาสุด เอา ย้ำย้ำไปที่เดิมนะฮะ พยายามย้ำไปที่เดิมครับกอเต่านะครับอ่า
อย่าสักกะสีคุณลูกครับ
เริ่ม เริ่มเริ่มมีสะดุ้งมานะครับแต่ด้านของเพชรมงคลนะ
ห้าม ห้ามสักกะสีนะคุณลูกครับ
อืม โอ้ยขึ้น แม่แทงเข้าขวา อ๋อแต่ขวาต่อยขวาของเพชรมงคลนะ อ้าวย้ำ เอ้พยายามเตะเจาะย้ำไม่เว้นต้นขานะอ้าวศอกขึ้นเหมือนกัน อืม ต้อง ต้องเอาให้เจ็บครับ ไล่ก่อนนั้นแหละโอ้โหพอก็มาโดนสวนอีกโอ้ศอกอีก แม่ว่าศอกมาศอกขึ้นครับเกาะเต่า
เหนียวเหนียวจริงๆครับ ทั้งคู่นี่ไม่โดนศอกนี่โดนแน่โดนอีกไม่มีอาการได้เห็นนะครับโอ้โหลูกเจาะยาง
ดู มาสิ มาสิ เพชรมงคลบอกมาสิ ซ้ายซ้ายเกาะเต่าครับฮุกซ้ายเออ มาโอ้โหอีกข้อขวาแทงข้อขวาอีก สับศอกอีกโอ้โดนเยอะครับ ไม่บังฮะโดนอีกครับ เสียบเข้าไป เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปนะ